สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กับผมรณกรเอี่ยมคำชัยและทีมข่าว BoonNews ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เพื่อเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า พญามารบังคับให้มนุษย์สร้างกรรมทั้งคิดทั้งพูดทั้งทำ และรวบรวมเอาบาปทั้งหลายส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดในหลายๆแห่งทั้งแผ่นดินไหวอากาศร้อนน้ำท่วมและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย มีทางแก้เดียวเท่านั้นคือเราจะต้องกลับเข้าไปสู่ศีลธรรมแล้วก็ต้องสู้ด้วยบุญ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้มันสั่งสมบุญกุศลนะครับทั้งการทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาในช่วงนี้เรามาร่วมกันประกอบปุญญกริยาจากปตานุโมทนาไมครับบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาบุญร่วมกัน ข่าวแรกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับจัดพิธีประดิษฐานดวงแก้วปฐมมงคลณห้องสมปรารถนาอาคาร108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มีท่านเจ้าภาพประธานหลักประธานใหญ่และท่านเจ้าภาพผู้มีบุญนะครับร่วมประกอบพิธีจำนวนมากทีเดียวครับ สำหรับพิธีประดิษฐานดวงแก้วปฐมมงคลณห้องสมปรารถนาอาคาร108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายณศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรี จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก โดยภายในงานบุญนะครับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโพผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรม ซึ่งก่อนจะประกอบพิธีกรรมนะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายน้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เชื่อมสายบุญกับท่านเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ประกอบพิธีมอบดวงแก้วปฐมมงคลให้แก่คณะท่านเจ้าภาพ โดยมีคณะท่านประธานใหญ่ประธานรองและคณะประธานหลัก ในส่วนของคณะประธานหลักประกอบไปด้วย กัลยาณมิตรเพียรใจกัลยาณมิตรดรุณีโรจนะศิมิไลและครอบครัว กัลยาณมิตรดร.สุวัฒน์อธิชนากร กัลยาณมิตรจันทิมาวัชรพงศ์วณิชและกัลยาณมิตรอลพินลีประเสริฐพันธ์ เมื่อคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้รับดวงแก้วปฐมมงคลแล้วท่านเจ้าภาพได้น้อมนำดวงแก้วอธิษฐานจิตร่วมกัน จากนั้นพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโภผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้อัญเชิญดวงแก้วลงในบาตรเป็นปฐมฤกษ์ ต่อด้วยคณะท่านประธานรองคณะประธานใหญ่และคณะประธานหลักได้ประกอบพิธีวางดวงแก้วลงในบาตรด้วยใจใสๆปีติสุขในบุญใหญ่ ทุกท่านได้น้อมนำระลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เป็นวันประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านได้ร่วมทุ่มเทปัจจัยสร้างบารมีบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในการสถาปนาอาคาร108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ดวงแก้วทุกดวงที่ท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันวางหรืออัญเชิญนะครับนับเป็นความสำเร็จของการสถาปนาอาคาร108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เป็นสิ่งที่ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ร่วมกันทำมาตลอดระยะเวลา2 ปี และได้ทำมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ในวันนี้นับเป็นวันสำเร็จลุล่วงถือเป็นวันแห่งชัยชนะหรือวันแห่งความสำเร็จของทุกท่านนั่นเองครับ และอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญนะครับในการประกอบพิธีกรรมเมื่อท่านประธานสงฆ์ได้ประดิษฐานดวงแก้วปฐมมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารลงในบาตรดวงแก้วและได้อัญเชิญบาตรดวงแก้วประดิษฐานดวงแก้วปฐมมงคลณตำแหน่งที่ตั้งเสาปฐมมงคล อาคาร108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เป็นภาพประวัติศาสตร์ชีวิตของการสร้างบารมีของเหล่าลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และด้วยมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้น้อมนำให้ลูกหลานทุกคนมีความเคารพและความศรัทธาเลื่อมใส วันนี้เป็นภาพแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในช่วงท้ายของพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะท่านเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จ และได้ร่วมกันกล่าวคำแผ่เมตตา ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณบนบริเวณสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มันเป็นการทุ่มเทหัวใจ ของลูกหลานหลวงปู่ที่ตั้งใจ จะน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างเต็มหัวใจ สำหรับ ครอบครัวเราและทุกๆคณะ ในทุกๆขั้นตอน จะมีความประณีตความละเอียด งานทุกส่วน ของอาคารหลังนี้ เป็นไปด้วยความประณีตความละเอียดและความพร้อมเพรียงของลูกหลานหลวงปู่ทุกคน เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงเป็นวันแห่งความปลื้มปิติของทุกๆครอบครัว ที่ได้พร้อมใจกัน มาเห็นอาคารที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจ ได้ปลื้มใจ สร้างด้วยกัน สำเร็จมากระทั่ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถึงวันนี้ ขนลุก นึกย้อนแล้ว ยิ่งปลื้มใจ ดวงแก้วของพวกเรา ประธานทุกๆคณะ มาอยู่ในบาท ที่มีดวงแก้วหลวงปู่ เป็นหลักเป็นประธาน เสมือนหนึ่งพวกเราทุกคนอยู่ในความดูแลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนี้ไป อีกไม่นาน จะมีการอัญเชิญ รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่มาประดิษฐานที่อาคารแห่งนี้ อยากเรียนเชิญทุกๆท่าน ที่เป็นลูกหลานหลวงปู่ มาเชื่อมสายบุญ มาน้อมกตัญญูบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ร่วมกัน
ยังจำได้ดีมากๆภาพในวันที่หลวงพี่สุวิชาโพ ท่านได้ บอกบุญกับครอบครัวของเรา ให้เป็นประธานหลัก2 ปีก่อน ท่านได้บอกว่า เป็นโอกาสแห่งบุญกุศลที่เราจะได้กตัญญูบูชาต่อหลวงปู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การทอดพระป่าทุกๆเดือน เดือนหนึ่งหลายคณะอย่างต่อเนื่อง กระทั่งถึงวันนี้ ทั้งประธานรองทั้งประธานหลัก กระทั่งวันนี้ รับมากกว่าจ่ายปลื้มมากๆดวงแก้วที่เราได้ประดิษฐานในวันนี้มีความรู้สึกว่าเป็นดวงแก้วที่ สว่างไสวใส เย็น เป็นดวงแก้วที่จะเชื่อม บุญของพวกเราไปยังพระเดชพระคุณหลวงปู่ มหาปูชนียาจารย์ เราจะอยู่ในความดูแลปกปักรักษาของท่าน
ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมพิธีบุญกันนะครับที่อาคาร 108 ปีนะครับก็วันนี้เป็นวันประดิษฐานดวงแก้วที่เสาปฐมมงคลนะครับตลอดเวลาเกือบ2 ปีนะครับพวกเราก็มาร่วมกันทอดผ้าป่าทอดกฐินนะครับเพื่อ ระดมทุนกันนะครับเพื่อสร้างอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งก็จะเปิดให้ทุกคนได้มาใช้ปฏิบัติธรรมกันได้นะครับก็ปลื้มปิติมากเลยนะครับก็รอคอยวันนี้กันมาเกือบ2 ปีเต็มนะครับอาคารก็จะสำเร็จแล้วนะครับ
วันนี้นะคะมีความปลื้มปิติใจมากๆเลยนะคะที่เราได้ที่ปิ่นเนี่ยได้มา เป็นหนึ่งนะคะในการวางดวงแก้วในวันนี้นะคะก็ถือว่าครอบครัวเราเนี่ย ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะที่ รับบุญนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะเจ้าภาพสร้างอาคาร108 ปีแล้ววันนี้เนี่ยดวงแก้วไม่ได้มีเยอะนะคะเราถือว่าเราเป็นหนึ่งในความสำเร็จในวันนี้ในการวางดวงแก้วนะคะก็ ต้องบอกว่าดวงแก้วที่เราวางวันนี้นะคะก็เป็นเหมือน ตัวแทนนะคะตัวแทนวิชาธรรมกายนะคะที่เราได้ฝากฝังไว้ในสถานที่เกิดของหลวงปู่ในวันนี้นะคะก็ ต้องบอกว่าในชีวิตนี้นะคะก็จะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะที่เราได้มีความตั้งใจและตัดสินใจทำวันนี้ให้ดีแล้วก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะก็กราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะที่มีความตั้งใจแล้วก็สืบสานมโนปณิธานในวันนี้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ
มากันที่ข่าวต่อไปนะครับชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้บริหารการศึกษาคณะกรรมการฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 ครับ ระหว่างวันที่ 6-10 พฤษภาคมที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้บริหารการศึกษาคณะกรรมการฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ให้กับผู้บริหารการศึกษาและเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรทางการศึกษาสังกัดหน่วยงานการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารการศึกษาและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานทางการศึกษาได้ฟังธรรมทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน ได้พักกายพักใจกับการปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ ตลอดจนส่งเสริมศีลธรรมทั้งภายในสำนักงานหน่วยงานเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีด้านศีลธรรมสู่โรงเรียน และสังคมให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน โดยตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติธรรมในโครงการคณะผู้บริหารการศึกษาทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นฟังธรรมะ รวมไปถึงถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ และได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ได้ร่วมกันแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อต่างๆอาทิ จุดเริ่มต้นความสุขจากภายใน ศิลปะการหยุดใจ การจัดระเบียบและการรักษาใจ ความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมชาติของโลกและชีวิต คนพุทธยุค New Normal ธรรมาวุธพัฒนานิสัยและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ศีลธรรม คุณครูผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นต้น ในช่วงท้ายของโครงการปฏิบัติธรรมนะครับได้ร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติหน่วยงานส่งเสริมและสนับสนุนโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีการศึกษา 2567 ที่ผ่านมา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานินปุญญานันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์มอบเกียรติบัตรพร้อมให้โอวาทเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาคนให้มีศีลธรรมควบคู่กันไป สำหรับการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับคณะผู้บริหารการศึกษาต่างมีความประทับใจ โดยทางด้านนางสาวชัญญภักดิ์หินน้อยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ได้กล่าวว่า ได้เข้าร่วมโครงการครั้งแรกมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มารู้จักเพื่อนร่วมหน่วยงานร่วมองค์กร ในเส้นทางที่เราเป็นผู้ให้การศึกษาดูแลเรื่องการศึกษา เป็นการมารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยกัน และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ตัดสินใจมาในครั้งนี้ เพราะได้เรียนรู้ในหลายเรื่องที่เราไม่รู้และได้เรียนรู้ด้วยตนเอง มากันที่ข่าวต่อไปนะครับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับได้ร่วมพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมในโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าณวัดบางปอจังหวัดนราธิวาสครับณวัดบางปอตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสครับได้จัดพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมในโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดสุวัฒนปรีชาคุณรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานสงฆ์เปิดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายมณเอก กิจที่คุณปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวเปิดโครงการและกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน จากนั้นพระอาจารย์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะครับได้นำผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นนะครับผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่ายนะครับได้รับฟังธรรมเรื่องศีลห้าในชีวิตประจำวัน ก่อนที่ทุกท่านครับจะได้ร่วมกัน brainstorm นะครับหรือว่าการระดมความคิดในหัวข้อเราจะเอาศีลห้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและหมู่บ้านของเราอย่างไร โดยทุกท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็มีการ brainstorming นะครับหรือว่าเป็นการระดมความคิดเห็นครับและออกมานำเสนอด้วยบรรยากาศที่คึกคักและก็มีความสุข จากนั้นพระอาจารย์นะครับได้สรุปฐานกิจกรรมแล้วก็ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนที่ถูกต้องและดีงาม อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ร่วมกันส่งเสริมศีลธรรมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News นะครับจะนำพาผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดภาวนานางาโนะประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกและพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ โดยในภาคเช้านะครับในเวลาโดยประมาณ 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นครับสาธุชนได้รวมใจการสวดมนต์ปฐมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศของพิธีตักบาตรซึ่งเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะเป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากสาธุชนนะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ตามด้วยผู้มีบุญครับได้ร่วมกันในการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัยตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมทั้งได้ร่วมการปฏิบัติธรรมในช่วงเวลาธรรมกาย ภาคบ่ายครับเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุโดยมีเจ้าภาพสองคณะเป็นผู้อัญเชิญ จากนั้นนะครับมีการอัญเชิญองค์พระแก้วใส หรือว่าองค์พระธรรมกายและดอกไม้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่นะครับทุกท่านจะร่วมกันจุดประทีปวิสาขประทีปครับโดยมีคณะท่านประธานเทียนเอกพิเศษสุดสองคณะ คือคณะของกัลยาณมิตรยุพินคำล่ากัลยาณมิตรรวิวรรณเวสกุลและคณะของกัลยาณมิตรประคองอาคิบะกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ ได้ขึ้นจุดวิสาขประทีปเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะท่านประธานรองประธานกองตามลำดับครับจากนั้นทุกท่านได้กล่าวคำบูชาวิสาขประทีปตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุ3รอบ หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรยุพินคำล่าเป็นประธานบุญพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นสาธุชนนะครับร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ จากนั้นผู้แทนสาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ ตามด้วยถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับณวัดภาวนานางาโน่ประเทศญี่ปุ่นครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับนั่นก็คือวัดพระธรรมกายฮ่องกงเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 ครับ ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขตบริหารพิเศษฮ่องกงได้อบอวลไปด้วยพลังแห่งศรัทธาและความเบิกบานในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกซึ่งจัดโดยวัดพระธรรมกายฮ่องกง ได้การประสานความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทั้งของคณะสงฆ์ไทยและกัลยาณมิตรชาวไทยชาวฮ่องกงอย่างแน่นแฟ้นทีเดียว กิจกรรมนะครับเริ่มขึ้นในเวลาโดยประมาณช่วงของวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมครับในพิธีปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานที่จัดขึ้นกลางท้องทะเลฮ่องกง ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวิเทศวชิระเวทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับจำนวน 30 รูป ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีสาธุชนชาวท้องถิ่นนะครับทั้งฮ่องกงชาวอินเดียชาวต่างประเทศและชาวไทยมาร่วมกิจกรรมงานบุญ 250 กว่าท่านด้วยกัน นอกจากนี้นะครับก็มีการร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะครับให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอย่างเป็นระบบระเบียบทีเดียว พร้อมกันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับอาทิมอบของขวัญที่ระลึกจับสลากนะครับแล้วก็มีการร่วมกันร่วมบุญสำหรับใบชาการกุศลเพื่อนำรายได้สมทบทุนกิจกรรมในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศอีกด้วย ส่วนภาคบ่ายนะครับของวันเดียวกันนั้นมีพิธีมุทิตาสการะแด่พระเดชพระคุณพระราชวิเทศวชิระเวทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายครับ พร้อมทั้งได้มีการประกอบพิธีมอบราตั้งฐานานุกรมนะครับ โดยผู้ได้รับฐานานุกรมนั้นก็คือพระใบฎีกาฉัตรชัยกตปุญโญ จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมพร้อมทั้งได้รับฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณพระราชวิเทศวชิระเวทีด้วยครับ จากนั้นวันรุ่งขึ้นนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พิธีกรรมสำคัญเริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงภาคเช้านั่นก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายสังฆทานณอาคารที่ระลึกลูกเสือ100 ปีเขตวันใจ โดยมีผู้เข้าร่วมงานจำนวน300 กว่าคน ทั้งมาจากที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีชาวท้องถิ่นร่วมกิจกรรม แล้วก็มีการเปิดเวทีเสวนาเส้นทางธรรมครับ ตั้งแต่เส้นทางสู่การตรัสรู้และบทบาทของชาวพุทธในโลกปัจจุบันได้รับความเมตตาจากพระวิทยากรระดับนานาชาตินะครับขึ้นกล่าวบรรยายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่ประเทศไทย อาทิพระครูธรรมธรมินพุทธิวัฒโธครับประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมนครวัดประเทศกัมพูชาบรรยายในหัวข้อกว่าจะตรัสรู้ของตถาคต นำเสนอเส้นทางอันยาวไกลแล้วก็เส้นทางอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง จากนั้นนะครับก็มีผู้แทนของคณะสงฆ์จาก สถาบันพุทธศิลป์แห่งโลกนะครับได้ร่วมกันบรรยายธรรมะโดยผ่านเรื่องของความดีสากล 5 ประการด้วย จากนั้นนะครับพระอารีพงษ์ธรรมิโกครับประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสมุทรปราการได้บรรยายในหัวข้อเข้าใจให้ชัดกับบทบาทชาวพุทธกระตุ้นการมีส่วนร่วมของพุทธศาสนิกชนในสังคมร่วมสมัย นอกจากนี้ครับพระครูสังฆภารวิสิทธิ์เจ้าวาดวัดพระธรรมกายฮ่องกงได้บรรยายในหัวข้อพระพุทธศาสนาแบบสบายใจสไตล์ฮ่องกงครับพร้อมได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมงานทุกท่าน หลังจากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันในการรับชมนิทรรศการในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญนะครับก็มีตั้งแต่พุทธประวัติครับรวมไปถึงประวัติและปฏิปทาของมหาปูชนียาจารย์ตามด้วยความดีสากล 5 ประการช่วงภาคค่ำนะครับทุกท่านได้ร่วมกันจุดประทีปเวียนประทักษิณและแผ่เมตตา ซึ่งคณะสงฆ์และสาธุชนนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาอีกทั้งประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุและพุทธปฏิมากรนั่นก็คือพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทับนั่งอยู่ภายใต้ต้นโพจำลองเพื่อเป็นการฉลองในวันวิสาขบูชานะครับณสถานที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นเวทีแห่งการเผยแผ่พระธรรมได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็รวมพลังชาวพุทธให้เดินหน้าไปด้วยดวงใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาปัญญาและได้ร่วมกันสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับวัดพระธรรมกายออริกอนสหรัฐอเมริกาครับได้จัดงานบุญในวันวิสาขบูชาและพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ 21 ปีวัดพระธรรมกายออริกอนครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับได้จุดประทีปและนำบูชาพระรัตนตรัยครับทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรม โดยได้ทุกท่านนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีเวียนพระทักษิณเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกเพื่อน้อมระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ 21 ปีวัดพระธรรมกายออริกอน โดยคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติใจในบุญ ก่อนที่กัลยาณมิตรสมหมายเผ่าพงศวัสดิ์และกัลยาณมิตรวรรณพรชูศรีจะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานครับทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับโดยร่วมกันกล่าวคำถวายด้วยโดยมีกัลยาณมิตรหนูพรเรเยสกัลยาณมิตรวารุตกล่ำเสือเป็นประธานนำกล่าวครับ พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟครับโดยมีกัลยาณมิตรดวงใจมณีราชและกัลยาณมิตรอมราสุนทรพงศ์เป็นประธานนำกล่าว จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำถวายสุขภิมานโดยมีกัลยาณมิตรสารสินศรีสุขพานทองและกัลยาณมิตรอัมพรศรีเมืองโคตรเป็นประธานนำกล่าวครับ ตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรดวงมาลาพิลาวันและกัลยาณมิตรพมรวิไลศักดิ์เป็นประธานครับ จากนั้นนะครับประธานในแต่ละคณะได้น้อมถวายพระป่าและกองบุญต่างๆเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์นะครับเพื่อร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกคนครับ ทุกท่านครับไปต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับเช่นเคยจะได้นำสถิติ 10 อันดับแรกมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมติดตามรับชมและอนุโมทนาบุญผ่านทางท็อป 10 ครับ ท็อป 10 นะครับอันดับที่ 1 เลยจากทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นครับอันดับที่ 2 จังหวัดหนองคายอันดับที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่ 4 จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ 5 จังหวัดสุรินทร์อันดับที่ 6 จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ 7 จังหวัดเลยอันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 9 จังหวัดอำนาจเจริญและอันดับที่ 10 จังหวัดแพร่ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 13 ครับอันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 4 อันดับที่ 6 นครหลวง 14 ครับอันดับที่ 7 จักรวาล 3 อันดับที่ 8 นครหลวง 6 อันดับที่ 9 นครหลวง 16 และอันดับที่ 10 นครหลวง 9 นะครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ครับเชิญชวนทุกท่านในการทำความดีเริ่มต้นในการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเราจะนับสู่เป้าหมายใหม่นะครับในวันพระวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 7 ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 10 มิถุนายน โดยเป้าหมายตัวเลขนะครับนั่นก็คือ 7,439 ล้านจบ สดแล้วก็สามารถส่งยอดกันได้นะครับที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่พิธีถวายหนังสือธรรมะบาลีนักธรรมทางก้าวหน้านะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ที่จะถึงนี้ครับโดยศูนย์กลางพิธีจัดขึ้นณห้องแก้วสารพัดนึก 2 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย พิธีกรรมงานบุญนะครับเริ่มขึ้นในเวลา 13:30 น.เป็นต้นไปครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนนิสิตนักศึกษาชายนะครับหรือผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงครับที่มีอายุระหว่าง 18-30 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 52 ภาคฤดูฝนครับ โดยจะมีการอบรมระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 077 6000 ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าว BoonNews ที่นำมาฝากผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า โกธชาโตปราภโว เมื่อโกรธย่อมเสื่อมจากความดี รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ